สวัสดีค่ะ เต้าทุกคน ต้อนรับเข้าสู่เมือง Lovely Sakura พี่แตงกวามาแล้ว มากันแล้วนะคะกับคลิปความลับที่ถามถึงกันมา โดย quest ก็คือเราต้องใส่ชุด baby หรือชุดทารก แล้วมาชนล้อมอเตอร์ไซค์ อ่ะ มันจะเกิดการ warp นั่นเอง โดยคันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ที่สถานีตำรวจ ไม่แน่ใจว่าคันอื่นเนี่ยสามารถทำได้แบบนี้หรือเปล่า เพื่อความแน่ใจค่ะ พานางเอกของเราเนี่ยไปลองอีกรอบนึง เอาล่ะ แสดงว่ามันเกิดการบั๊กขึ้นมาจริงๆ โดยไม่ใช่เหตุบังเอิญแล้วค่ะ ขอขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะมีน้องบางคนส่งมาให้อีกนะ พี่ขอทยอยทำแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้สุขภาพยังไม่โอเค ซีรีส์ยาวของเรารออยู่แล้วค่ะ ฝาก เอฟ ซี ที่น่ารักกดไลค์กดแชร์สำหรับ เอฟ ซี ที่ดูบ่อยๆ แต่ยังไม่ได้ Subscribe ก็ฝาก Subscribe และกระดิ่งช่องเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะคะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย